ทำบุญแล้วหวังผลบุญเหมือนทำดีเพื่อเอาดีเข้าตัว ควรทำอย่างไร ถาม เวลาจิตคิดจะทำความดี เช่นสวดมนต์ไหว้พระ อนุโมทนาบุญกับคนอื่น ก็เพื่อหวังผล จะแก้อย่างไรดี เพราะเหมือนทำดีเพื่อเอาดีเข้าตัว ตอบ อธิษฐานหวังผลต่อไป แต่เป็นถ้อยคำเหนี่ยวนำในทางที่ดี จะให้เกิดพฤติกรรมทางจิตแบบปล่อยวาง เช่น หลังสวดมนต์ไหว้พระ อธิษฐานให้เราพูดกับคนอื่นได้ ด้วยใจคิดสรรเสริญมากกว่าคิดนินทา เหมือนอย่างที่เปล่งวาจาสรรเสริญพระรัตนตรัย หลังทำทาน ให้อธิษฐานว่า จงสละกิเลสอื่นๆได้ง่าย และสบายใจเหมือนให้ทานครั้งนี้ เวลาอนุโมทนา ให้อธิษฐานว่า จงมีใจยินดี ปลาบปลื้มร่วมกับผู้ได้ดีโดยธรรม ไม่อิจฉาริษยาใคร เหมือนอย่างที่อนุโมทนาบุญคนอื่นเช่นนี้